ม้วนงั้นเหรอ คืออะไร ม้วน แตะเพื่อเปิด อ่ะ ลองดู สุ่มจะได้ตัวอะไร ฮะ วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันใน map Pet Go กันอีกเช่นเคย เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้เราเพิ่งมาเล่น โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Pet Go นั่นเอง ซึ่ง map นั้นจะเป็นแบบเราต้องทอยเนี่ย เราต้องสุ่มว่าจะได้ตัวไหน อันน่ะสุ่ม1 ใน 5นะ เราก็จะได้เพิ่มเติม โอเค ตรงนี้เป็นเหมือนแลกเปลี่ยนไข่ของคุณคืออะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน1 ใน 7กระรอก ฮะ ปุ่มอัปเกรดมาคืออะไรอ่ะ ฮะ เหรียญคืออะไรลองกดดิ ปลดล็อกเหรียญรับเหรียญ เพื่อซื้อการอัปเกรดอ่ะแตะ2 ครั้ง อ๋อ อัปเกรดใช่ไหมถ้าเราอัพนี้ก็คือจะฟักไข่เร็วขึ้นโอเค ตรงนี้เป็นร้านค้า อันนี้ฟรี10 อัน ตรงนี้เป็นโอ้โห50 Robux ไม่มี แต่ละอัน โห แพงทางนั้นไม่เอาละ มีภารกิจด้วยนี่นาขวามือ เนี่ยคูณ2โอเคสุดยอดสุดยอด เราต้องหัดมาเลี้ยงสัตว์ใน map Pet Go ตัวอะไร1 ใน 3สุนัขโอ้โห แต่เราตัวมันแบบกากทั้งนั้นเลยอ่ะจะทำไงให้มันโหด ไม่ต้องรีบมากใช่แล้วฟักเร็วขึ้นอ่ะอัพมา อ๋อมีฟักเร็วอ๋อนี่ฟักเร็วขึ้นก็คือเพิ่มความเร็วมากขึ้นกว่าเดิม ไหนดูดิ อ๋อมันเร็วขึ้นเมื่อกี้กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ได้เลย แต่ตอนนี้เราทำตามภารกิจขวามือก่อน1 ใน 60ลามะ อ๋อถ้าเลขมันเยอะแค่ไหนก็คือมันจะหายากเท่านั้นใช่ปะ ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ นี่ไงภารกิจใกล้สำเร็จแล้วอันนี้ไงครบแล้ว ไงอ่ะ เปลี่ยนเป็นคูณ2โอเค quest ก็เพิ่มขึ้น ม้วนสัตว์เลี้ยงก็คือทอยลูกเต๋า โอเค นี่ไงคูณ2จริงด้วย ฮะภารกิจเสร็จแล้วเหรอ1 บวก 25โอเค สำเร็จถือว่าดีแล้ว ผมมาอัปเกรดตรงนี้แล้วก็ฟักเร็วขึ้น พึบ ฮะอุ้ย เหมือนเพิ่มกระเป๋ากับ ฟักทันที เอาไหนก่อนดีอ่ะ ผมเอาอ่ะเดี๋ยวมาฟาร์มตรงนี้ก่อนง่ายสุด นี่แหละ1 ใน 80ฟลามิงโก้ แล้วเราจะใส่ตัวยังไงอ่ะ อ่ะ สุ่มๆไปก่อน อาจจะเป็นตรงกระเป๋านั้นก็ได้ เฮ้ย อุ้ย1 ใน 500เฮ้ย1 ใน 500เดี๋ยวนะ ได้คู่เลย เอากระเป๋ามาก่อน กับฟักทันทีนั่นแหละ คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระเป๋ามันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็มีน้ำยาอะไร น้ำยาลูกเต่าทองคำ ออกไปดิ คุณจะมีลูกเต่าทองคำในอะไรนะ ในรอบถัดไปโอเคดี อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ เออที่เขาบอกว่าฟักทันที อ๋อนี่ไง กดแล้วมันจะไม่ต้องมานั่งฟักไข่โอเค โอ้โห1 ใน 2โอ้ย ดวงเรามันก็แย่จังเลย1 ใน 9แต่ละตัว ผมว่าเราเดินไปสำรวจไปเนี่ยแมปไปเดี๋ยว ลูกหมู เฮ้ย 1,000 ม้วนคืออะไร ขอบคุณที่เล่น อันนี้ผมเพิ่งมาเล่นเอง พี่ใจเย็น เพลิดเพลินไปกับลูกเต่ากิ้งโบนัส คืออะไร เฮ้ย หุย1 ใน 20,000เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ผมเหมือนได้อีกตัวด้วย ฮะ ยังไม่ใช่ละ เฮ้ยได้น้ำแข็ง อุ้ยดวงเรา โอ้โหไอ้บ่นว่าดวงแย่มาตั้งนาน ดวงดีเย่ เอาลูกเต่าทองคำดีกว่าไม่รู้คืออะไร กดอันนี้คืออะไร ม้วนอัตโนมัติ อ่ะ ลองดู อ่ะ ม้วนแล้วไงต่อ หมุนอัตโนมัติ ใช่ปะ อ๋อ นี่ไงมันจะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ขอเอาออกไปก่อนดิ เอาแน่คุยเสร็จแล้ว เป็นคูณ4นั่นเอง โอเค ไหนอะ มันต้องแบบนี้ไปใช่ปะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ ผมไปตรงเนี้ย ดวงดีปั๊บเลยอะ อันน่ะ ผมว่าต้องกดหมุนเนี่ยครับ นี่ตรงนี้ ใช่ป่ะแหละ เออ อ่ะระหว่างนี้ก็ปล่อยไปเลย ถ้านี้เสร็จเดี๋ยวไปอัพมั่งนะ เออ พอละ น่ะตรงเนี้ย ผมมาแล้วผมไม่ได้ตัว20,000เลยดวงดีมาก เอ้าไม่ได้แล้วหรอ อีก3 ชั่วโมงมั้ง เดี๋ยวค่อยมาเล่นในเบื้องหลังแล้วกัน หมุนอัตโนมัติเร็วขึ้น เราใจร้อน ขอความเร็วหน่อย นั่นแหละ หมุนอัตโนมัติ ทำงานให้เราซะ นั่นแหละตามที่เห็นเลย ทำไมฟอร์มมันแย่อย่างเอ๊ะทำไม แต่ละตัวมันแย่แบบนี้โอ้โหบ่นปุ๊บ 3,000 มาเลย แอ็กซ์ลอตโต้โอ้โห มีใครส่งจดหมายมาให้ไหม เราให้มันสุ่มอยู่ไม่ได้อยู่แล้วทำไม่ได้ มาอีก2 ครั้ง รอไป และคูณ เฮ้ยทำไมกรอบเหลือง อ๋อ ปิดไปก่อน คูณ6นั่นเองโอเค เล่นเพลินดีนะแมปนี้ อะไรเนี่ยอ๋อ ทำลายได้ใช่ต้องมีเหรียญ แล้วก็ลูกเต๋า ทองอะไร ลูกเต๋าสีทองเงางามฮะ เดี๋ยวนะเปิดคืออะไร อ๋อมันค่อยๆขยายมาโอ้โหต้องถึง96ใครจะไปทำถึงเนี่ย แล้วผมสงสัยตรงนี้อีกอย่างแป๊บ อันนี้คืออะไรอ๋อกดออกมาตรงนี้นะไอ้สามมันนะ ผมว่า มันดีทั้งนั้นแหละแต่ผมเอาเลเวล คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ละอัน สัตว์เลี้ยงที่มีคุณค่า XP เพิ่มเติม โอเค ช่างมันก่อน เรามาเปิดเองฮะ คืออะไร เนี่ยไอ้ขีดสีเหลืองๆอ่ะคืออะไร อ๋อนี่ไงสามารถให้มาทุบตรงนี้ได้ อ๋อโอเค ขอบคุณมาก จะได้เงินเยอะขึ้น อ่าฮะ โอ้โหดูตัวคนอื่นดิไม่ก็เขาเอามาตั้งไว้เฉยๆอะ1 ใน 5 ล้าน1 ใน 8 ล้าน1 ใน 100 ล้าน1 ใน 8 ล้านโอ้โหแต่ละตัวทำไมมันหายากจังเลยอะ เหรียญกองใหญ่ ลังเหรียญทำลายเร็วขึ้น ทำลายได้มากขึ้น ไหนดูดิมันจะเป็นแบบไหน อ๋อนี่ไงกองจะใหญ่ขึ้นโอเค อ่ะฮะ ค่อยๆทุบทำลายไป ตรงนี้ hyper ลูกเต๋า ม้วนสัตว์เลี้ยงเร็วสุดๆโอ้โห Robux ไม่มี น่าเสียดายมากอ่ะถุงเงินก็เก็บมาอ๋อนี่ไงลัง พังมันไปซะ นั่นแหละ น่าสนใจอัพไปเถอะ นั่นแหละ เสร็จก็ มา พังเหรียญของเขากันต่อเลย พังไปเรื่อยๆทำใจให้ว่างไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องเครียด อย่างที่ผมบอกอะ คอยสำรวจแมปบ้างก็ได้ เราจะได้ปรับตัว โอเค ข้างบนนี้คือ อัปเดต การนับถอยหลังปาร์ตี้โชคดี อ๋อ เวลาหนึ่งอีก 6 วันใช่ปะเออใช่ น่าจะอีก6 วัน วันหรือชั่วโมงหรือวัน เออใช่อีก6 วัน ก็ต้องรอนะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมก็ ค่อยมาเล่นอีกทีหนึ่ง ไหน อุ้ยเร็วขึ้นนะ อ่ะ หมุนอัตโนมัติแล้วก็ พังไม่ได้ด้วย คืออะไรซ่อน อ๋อ นี่ไง ระบบซ่อนก็อุ้ย อ๋อ เราไม่ต้องรอ เราสามารถ ทำให้มันม้วนเองได้แล้วก็มาทุบได้ โอเค ผมซื้อตรงไหนนะ ซ่อนม้วน อ๋อ นี่ไง โอเค ขอบคุณมาก อันนี้ชิวอำนวยความสะดวกสบายได้ดีมากเลยอันนี้ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มตังสบายๆเลยครับ โอเค ก่อนที่จะ จากลาคลิปนี้ผมจะ ลองซื้อสองอันนี้ดู การซื้อขายกับ บูส เอ้ยขอดูการซื้อขายหน่อย สัตว์เลี้ยงอะไร โอ้โห พาซ่า อ่ะ พาซ่าเอามาด้วย อ่ะ เอามาคู่เลย แล้วก็บูส ผลไม้เอามา น้ำยาด้วย ไหนขอดูหน่อยเป็นยังไง ฮะ ดูดิ เป็นยังไง ก็คือบูสแต่ละอันอร่อย อ๋อ ความเร็วใช่ปะ XP เพิ่มขึ้น แต่ละอันก็จะไม่เหมือน อันนี้ลองกินดูดิ น้ำยาโชค ขอบคุณเอามา เอากินไปแล้วนี่ จะกินสองอันทำไมล่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งติ้งติ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ